สวัสดีครับ ผมช่างการจากสติกีตาร์ครับ เราพบกันเช่นเคยนะครับในรายการ FineTune เรื่องราวและสาระดีๆเกี่ยวกับอะคูสติกกีตาร์เล่าให้ฟังกันง่ายๆ ย่อให้ฟังกันง่ายๆครับ วันนี้อยากให้คุณรู้จักกับช่างทำกีตาร์ระดับโลกท่านหนึ่งครับ ซึ่งในวงการนั้นยกให้เขาเป็นอาจารย์ใหญ่ของวงการ โดยเฉพาะวงการอะคูสติกกีตาร์สายเหล็กครับ จะเป็นใครไม่ได้นอกจาก Ervin Somogyi Somogyi นั้นหนังสือของเขานั้นได้สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นแนวทางในการทำงานให้กับช่างทำกีตาร์ระดับโลกหลายคนครับ รวมถึงผมด้วยนะครับ และไม่ใช่เฉพาะแค่ช่างทำกีตาร์ครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องราวโลกของอะคูสติกกีตาร์สิ่งที่เขาทำนั้นเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญสุดๆไปเลยครับ ไปรู้จักเขากันครับ Somogyi นั้นเกิดที่เมืองบูดาเปสต์ประเทศฮังการีและย้ายมาอยู่อเมริกาขณะที่อายุได้ 15 ปี เขาเป็นช่างทำกีตาร์มานานกว่า 50 ปี แต่ใครจะรู้ครับว่าเขาเป็นนักเล่นกีตาร์ฟลาเมงโกมานานกว่านั้นซะอีกครับ โดยเขาสนใจในการทำกีตาร์ฟลาเมงโกขึ้นมาใช้เองในช่วงอายุ 20 กลางๆครับ และไม่ช้าเขาก็พบว่าวงการฟลาเมงโกนั้นแทบไม่มีเงินจะจ้างช่างทำกีตาร์เลย เขาจึงเปลี่ยนไปทำกีตาร์คลาสสิกแทน แต่แล้วเขาก็พบอีกว่านักกีตาร์คลาสสิกนั้นค่อนข้างจุกจิกและเย่อหยิ่ง อีกทั้งในตอนนั้นความรู้และความสามารถในการทำกีตาร์ของเขาก็ยังไม่เก่งกาจไม่มีประสบการณ์ที่มากพอ จึงทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่นักดนตรีเหล่านั้นจะพึงพอใจในผลงานเขาครับ นั่นจึงเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีเลยสำหรับเขา เขาใช้เวลาเป็น 10 ปีในการทำกีตาร์คลาสสิกและเป็นช่างซ่อมไปด้วย แม้จะมีรายได้เพียงน้อยนิด แต่เขาก็เริ่มรู้จักกับกลุ่มนักกีตาร์สายเหล็ก นั่นก็คือกลุ่มนักดนตรีวินเฮมฮิลซึ่งพวกนี้ดูเป็นมิตรกว่ามาก และต้องการกีตาร์คุณภาพสูงในการแสดงเดี่ยว และการใช้อัดเสียง ในตอนที่เขายังทำกีตาร์เป็นแค่งานอดิเรก เขาเกือบจะเป็นโรคซึมเศร้าจากภาวะความกดดันของครอบครัว ที่ต้องการให้เขาสมบูรณ์แบบในเรื่องของวิชาการครับ จึงต้องออกจากงานที่มิดเวสต์
มุ่งสู่เบิร์คลีย์ แคลิฟอร์เนีย
ชีวิตที่เรียบง่ายที่นั่น ประกอบกับการได้พบกับเพื่อนที่ทำกีตาร์ใช้เองด้วยมือ พร้อมกับหนังสือของ Ervin Sloane เรื่อง Classical Guitar Construction ทำให้เขาเริ่มผลิตกีตาร์ตัวแรกสายเหล็กของเขาเสร็จในปี 1971 และนั่นถือเป็นจุดเริ่มต้นของโลก luthier ของเขาครับ ความหลงใหลในเสน่ห์ของไม้ จึงทำให้เขาสามารถทำงานอยู่กับมันได้ทั้งวัน Somogyi ยอมรับว่าในการศึกษาปริญญาด้านภาษาอังกฤษวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียนั้น แม้จะดูว่าไม่เกี่ยวอะไรกับการทำกีตาร์แต่กลับช่วยฝึกให้เขามีวิธีคิด วิเคราะห์ จัดระเบียบความซับซ้อนและการสื่อสารความเข้าใจได้อย่างมีเหตุผลครับ เขาจะใช้ทักษะนี้ในการฟังเสียงจากกีตาร์และวิเคราะห์ว่าเสียงเหล่านั้นเกิดจากโครงสร้างอย่างไร อีกปัจจัยหนึ่งที่หล่อหลอมเขา นั่นก็คือประสบการณ์ในการทำงานซ่อมตลอดหลายปี ที่ทำให้เขารู้ว่ากีตาร์ที่ดีนั้นควรต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง สโมจีกล่าวว่าสิ่งสำคัญคือจังหวะเวลา ถ้าเขาสร้างกีตาร์ตัวแรกช้ากว่านี้ หรือเร็วกว่านี้เพียง 5 ปี ชีวิตเขาอาจจะไม่ได้เป็นอยู่ในแบบนี้ก็ได้ครับ และอีกเรื่องที่เขาให้ความสำคัญนั่นก็คือ เรื่องของการสืบค้น ทดลองและการสอน เขากล่าวว่าวงการลูเทียร์นั้นเปลี่ยนไปจากยุคก่อนมาก ในตอนนี้มันกลายเป็นอาชีพที่ได้รับความเคารพ มีสมาคม มีหนังสือ มีพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่ได้เติบโต เขารู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสมาคม Guild of America Luthiers and Asia ที่เปิดโอกาสให้เรียนรู้และพบปะกับช่างจากทั่วโลกครับ เขามีความสุขมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อความรู้สึกถึงคนรุ่นใหม่ เป็นสิ่งที่ทำให้เขาภาคภูมิใจที่สุดในอาชีพนี้ครับ ผลงานการทำกีตาร์ของเขานั้นถูกยอมรับและถูกยกย่องในเวทีระดับโลกครับ ทั้งนักสะสมแล้วก็รวมถึงศิลปินระดับโลกที่มีชื่อเสียงด้วย เช่น จอห์นเดนเวอร์หรือแม้แต่ไมเคิลเฮจเจส จากที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ หนังสือของเขาไม่ว่าจะเป็น Making the Responsive Guitar ที่พูดถึงเรื่องกระบวนการในการทำงานทำกีตาร์ในแต่ละขั้นตอนนะครับ แล้วก็เรื่อง The Responsive Guitar ที่พูดถึงเรื่องของทฤษฎีต่างๆนะครับ การทำงานในแต่ละภาคส่วนขององค์ประกอบของกีตาร์นะครับ เป็นหนังสือที่ถือว่าเป็นชุดหนังสือนะที่ถือว่าเป็นตำรับตำราเหมาะสำหรับช่างทำกีตาร์ทุกคนเลยครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของ Ervin Somogyi จะมีช่างทำกีตาร์ท่านใดที่น่าสนใจอีกใน EP ต่อๆไป ผมจะกลับมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ที่แน่ๆนั้นแชร์และกด Follow ให้เราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ